ในกิจกรรมเสริมทักษะขอเชิญคุณครูปอนได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครูบี เด็กๆจ๋ากลับมาพบกันในกิจกรรมที่สองนะคะ กิจกรรมเสริมทักษะหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้มีใครระบายสีเสร็จแล้วบ้าง ใครระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆโชว์ใบงานเลย ใบงานใบนี้นะ มีใครระบายสีเสร็จแล้วบ้างนะ โอ้โห มีหลายคนเลย มีบางคนแอบโยงแล้วด้วย โอ้โห เดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบกันนะ คนไหนที่โยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กเช็คคำตอบไปพร้อมๆกับเพื่อน ส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้โยง ระบายสีให้เรียบร้อยแบบนี้เลย เขียนชื่อด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆเขียนชื่อหรือยังเอ่ย คุณครูปอนก็จะเขียนชื่อ
เขียนแล้ว
อ๋อ พาคินเขียนแล้วใช่ไหม คุณครูปอนก็จะเขียนชื่อคุณครูปอนเหมือนกัน ชนทิชา ขอเขียนชื่อก่อนนะ โอ้โห เขียนตัวใหญ่ไปนิดนึง ชนตัวหนังสือด้านบนเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ อ่า เดี๋ยวขอเขียนชอช้างใหม่นิดนึง ไม่สวยเลย
คุณครูครับ
ครับ ว่ายังไงลูก
คุณครู ระบายหมดเลย
โอ้ ระบายหมดแล้วใช่ไหม โอเคครับ อ่ะ ทีนี้เรามา อ่ะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆโยงรูปภาพผลไม้ลงในกล่องไม้และระบายสีให้สวยงาม อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในใบงานของเรามีอะไรบ้าง อ่า ในใบงานของเรามีอะไรบ้าง อ่ะ อย่างแรกที่คุณครูปอนระบายคืออะไรนะ สีเหลืองๆ มีใครรู้จักไหม
พูดดังๆครับ
หมา เฟือง
โอ้ มะเฟือง อ่ะ เพื่อนๆพูดตามพร้อมๆกันเลยนะ มะเฟือง
มะเฟือง
เปิดไมค์ อ่ะ เปิดไมค์พูดได้เลยนะ อย่างที่สอง อย่างที่สอง
มะ
ลากเลยครับ
เฟือง
อันนี้รูปอะไร
มีใครรู้จักไหม อย่างที่สองที่ครูปอนระบายสีม่วงๆขาว
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
คุด
พูดดังๆ
ๆอ่ามังคุด
มังคุด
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 อ่า ต่อไป ต่อไป
มันมันมีสีขาวๆตรงนี้
มังคุด โอเค อย่างที่สาม ที่คุณครูปอนไม่
อันนี้อะไร
ไม่ใช่ลากเฉพาะผลไม้ครับ
ได้ระบายสี
มันเป็นรูปอะไร
อันนี้คืออะไร
สาหร่าย
อย่างที่สาม เด็กๆรู้จักชื่อไหม
พูดดังๆ
สลัดมันก็ใช่ผลไม้
คุณครูให้ลากเฉพาะที่มันเป็นผลไม้
เอาหน้านี้ดีกว่า
ครับ
พูดดังๆค่ะ
ตรงนี้
อ่า เด็กๆจ๋ามองที่กระดาษ อ่า มองที่ภาพที่จอของคุณครูปอนก่อนนะ อย่างที่สาม เด็กๆรู้ไหมที่คุณครูปอนวงรอบๆอยู่ตรงนี้
คืออะไร
เหมือน เหมือนต้นหญ้าเลย
ส
ใช่ต้นหญ้าหรือเปล่านะ
พูดดัง
สลัดครับ
สาหร่าย ใช่ สาหร่ายอยู่ใน อยู่ในไหนนะ
ทะเล
อยู่ในทะเลใช่ไหม
ไก่สาหร่าย
อ่าได้ยิน
สาหร่ายอยู่ไหน
ก็มีปลาสาหร่ายอยู่
เสียง
ในทะเลที่ไหนมันอยู่
นี่ที่ไหนมันอยู่ที่ไหน
อ่าในน้ำอยู่ในทะเลใช่ไหมครับโอเคอย่างที่สี่
อยู่ใน กะละมังทะเลมีปลาปลาฉลามไหม
เล
อ๋อมีปลาฉลามด้วย
มีปู
แล้วก็สาหร่าย
มันชอบอยู่ในดินเหรอปู
ปูอยู่ใน
โอเคค่ะอ่ะเด็กๆจ๋าอย่างที่สี่อย่างที่สี่
เอาต่อไปเป็นอะไรเอ่ยคุณครูวงอะไร
เป็นผล
ขวดนมครับ
เป็นผลอะไรนะมีใครรู้จักไหม
ผลไม้ ผลอะไรนี่ไง
ลูกแพร
ลูกแพร
อ๋อลูกแพรโอ้โห
ลูกแพร ลูกแพรอันนี้ขวดอะไร
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเก่งมากค่ะลูกแพรเด็กๆเก่งนะเนี่ย
ขวดน้ำไม่ไม่อันนี้มันมีฝาปิดอะ ขวดอะไร ขวดนม
อ่ะต่อไปต่อไปต่อจากลูกแพรเป็นอะไรคะ
ขวดไม่เอาไว้เอาไว้เทใส่
อันนี้อะไรลูก
ขวดนม
ทุเรียนค่ะ
ใช่ไหมนะ
ค่ะ
ขวดนมค่ะบอกคุณ
ขวดนมค่ะ
อ่าลักษณะคล้ายๆขวดนมเลยแต่ว่าไม่ใช่ขวดนมนะคะเด็กๆเขาเรียกว่าขวดซอสนะคะขวดซอสเขาจะเอาซอสซอสมะเขือเทศซอสพริกเวลาที่เด็กๆไปไปร้านที่เขาขายไก่ทอดขายลูกชิ้นเนาะเขาจะมีขวดคล้ายๆแบบนี้ใส่ซอสลงไปข้างในแล้วเขาก็จะเอาไว้บีบๆหรือไปที่แมคโดนัลล์ก็มีเหมือนกันเนาะแมคโดนัลล์
ทุเรียนค่ะ
เค เอฟ ซี มีเหมือนกันเลยขวดซอสคล้ายๆแบบนี้เลย
ทุเรียนหรือเปล่า
ต่อไปต่อไป
ครับ
พูดดังๆเลย
ต่อไปอะไรนะ
ทุเรียนครับ ทุเรียนหรือเปล่า
ทุเรียนมีใครชอบทุเรียนบ้างนะ
ครับ
ไม่ต้องหรือเปล่า
ทุเรียนครับ
มีใครชอบไหมคะอ่ะมีใครชอบยกมือเลย ครูบีแน่ๆเลยหนึ่งคนที่ชอบทุเรียน <laughs> อ่ะต่อไปต่อไป
ไม่เชื่อครับคุณ
โอ้โหอ่ะมีหลายคนเลยชอบทุเรียนเหมือนกันเลยอ่ะต่อไป ต่อจากทุเรียนเป็นอะไรนะเอาไว้ใช้ร้องเพลง อะไรนะ
โฟน
ไมโครโฟนเยี่ยม
ไมโครโฟนค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเป็นไม
ไมโครโฟนครับ
อ่าเป็นไมโครโฟนเก่งมากเลยอ่ะถัดมาถัดจากไมโครโฟน
เจ็ด
เป็นผล
เหมือนเหมือน
ผลดีร
เกี วี่
ข้างในมีสีเขียวแล้วก็สี
This
นี่ค่ะกีวี
ทองเนาะมันสีทองกีวีโอเคเก่งมากเก่งมาก
ค่ะ
น้ำตาลครับ
อันนี้ลูกอะไร
ต่อไปต่อไป เป็นอะไร
เชอรี่ชิป
เชอรี่ทำไมชินถึงรู้ว่าเป็นเชอรี่ล่ะครับ
เชอรี่ค่ะ
น้องคินถึงรู้ว่าเป็นเชอรี่ลูก
เอ๊
ไม่รู้
อยาก
ะ <laughs> เพราะมันเป็นผลเล็กๆใช่ไหมมันเป็นผลเล็กๆผลเล็กๆถ้า อ่ามีก้านยาวๆแบบนี้นะคะอ่าต่อจากเชอรี่เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะมีลำ
ต้นไม้
พูดดัง
อ่าเป็นต้นไม้เป็นต้นไม้มีลำต้นมีกิ่งก้านแล้วก็มีใบเยอะๆเลยเรียกว่าต้นไม้ต่อจากต้นไม้คืออะไรคะ กระถางต้นไม้มีใครรู้ไหมเป็น
ทับทิม
ทับทิม
ทับทิมครับ
ทับทิมแล้วก็สุดท้ายสุดท้ายเอาไว้เป่าผม
นี่อะไร
มีลมอุ่นๆมีลมร้อนๆออกมา เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไดร์เป่าผม
ไดร์เป่าผมเก่งมากเลยค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในนี้อ่ามีผลไม้อะไรบ้าง อ่ามีผลไม้อะไรบ้าง เอ๊ะมีผลไม้อะไรบ้างนะ อ่ะเด็กๆเปิดไมค์บอกคุณครูปอนเลย
อ่า มีผลไม้อะไรบ้างคะ
คน
เช็คคำตอบไปพร้อมๆกันนะ
อ่ะ นี่อะไร
มาเฟืองมังคุด
ยังไม่ใช่
มะเฟือง
อ่ามะเฟือง
สาลัดมาเฟือง
มังคุด
ผลไม้
อ่ามีมะเฟืองจริงๆด้วยลากลงไปในกล่องเลยนะ
มังคุด เฟือง แพร
อ่ามีมังคุดใช่ไหมคะ
เรียนระบายก่อนระบายก่อน
หนูระบายสีมะเฟืองสีเลย
มีลูกแพร
ทับทิม
อ่าโอเค
อ๋อมีทับทิม
มา
ลูกแพร
อ่า
อ่ามีลูกแพรมีทับทิมมีอะไรอีกคะ
อ้าว ใส่ละเอาใส่ตะกร้า อืม
อ่า
ทุเรียนครับนี้
อ้าว
อ่ามีทุเรียน
เอา
ลูกนี้
นี่อะไร
ลูกนี้ฉันว่าไม่เคยกินเลย
อืม
นี่อะไร
ลูกไหนครับลูกไหนเชปเปอร์ไม่เคยกินอันนี้เหรอกีวีใช่ไหม
ครับสิลูก
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ฉันว่าไม่เคยกินครับ
หมายถึง
อ๋อมังคุด
อันไหนเอ่ยกีวีหรือว่าเชอร์รี่เอ่ย
เอวี่ค่ะเชอรี่ครับ
อ๋อมีกีวีมีเชอร์รี่แล้วก็สุดท้ายก็มี
ทับทิม
ทับทิมมีทั้งหมดกี่อย่างมา
ไม่ชอบ
นี่ต้นไม้อย่างไร
ช่วยกันนับดีกว่า
อันนี้อันนี้นี่
อ่าอย่างที่หนึ่งก็คือมะ
อันนี้
นี่
มะ
หนึ
ชอบ
อะไรมะเฟือง
่ง
ช้าง
อ่าหนึ่งคือมะเฟืองสองมัง
มะเฟือง มังคุด
อ่าต่อไปสองแล้วก็
สาม
สามลูกแพ่รแล้วก็
สี
ต่อไป
เจ็ด
สี่ทุเรียน
เรียน
อ่าสี่แล้วก็ต่อไปเป็น
ทุเรี
เชอ
ยน
อ่าห้าคืออะไรคะ
เรียน
ห้าลูกอะไร
ห้าคือกีวี
นะ
หกเดือน
กีวี
แล้วก็ต่อไปสีแดงๆเป็นอย่าง
เรียน
อะไร
ที่
หกลูกอะไร
ครับมี
นี่แล้ว
ลูกเชอ
หกเชอร์รี่แล้วก็
รี่
อ่ะ
สุดท้าย
เจ็ด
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 ทับ
อ่าเจ็ดเป็นทับทิมเหมือน
ลูกอะไร
ทิม
เจ็ดวันฉันนั่งนับเลยมีเจ็ดนิ้วเหมือนกัน
มีทั้งหมด ลูก
เจ็ด
เออใช่แคทชอบกิน
ครับ
อ่ามีเจ็ดวันเจ็ดอ่าเจ็ดนิ้วมีใครเสร็จแล้วบ้างโชว์ผลงานได้เลย
ทับทิม
โชว์ผลงานได้เลยมีใครเสร็จแล้วบ้าง อ่าเดี๋ยวคุณครูปอนจะขอดูจออ่ามีใครเสร็จแล้ว ถูกต้องเหมือนคุณครูปอนไหมนะอ่าโอ้โห
โอ้โฮ หลายคนเลยค่ะครูปอน หลายคนเลย
ใช่เลยเยี่ยมมากเลยเด็กๆเก่งมากๆเลย และวันนี้นอกจากได้ทำใบงานกับคุณครูปอนแล้ว เด็กๆก็จะได้ไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ที่เราได้ระบายสีไปในวันนี้นะคะ คุณครูบีก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วย เชิญคุณครูบีได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ คุณครูแอบเห็นหลายคนงอแงร้องไห้นะคะ เด็กๆคะ ไม่ต้องงอแงเสียใจไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ เด็กๆ วันนี้มีคำศัพท์แสนสนุก มีทั้งหมดกี่คำน่ามาฝากเด็กๆ
ครับ
เจ็ดคำครับ
โอ้ เจ็ดคำ เพราะมีผลไม้เจ็ดชนิดในใบงานของเราใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
อ่ะ ไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
ชนิดแรกคือ อะไรคะ
เอาเฟือง
อ่า มะเฟือง บ้านใครมีมะเฟือง มะเฟืองเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะมากๆ มีน้ำเยอะ ถ้าทานแล้วก็คือ
มีที่สุพรรณครับ
ใช่ มีวิตามินซีด้วยนะคะ จะเปรี้ยวๆหน่อย หรือบางต้นก็หวานเลยนะคะ มีน้ำเยอะมากนะคะ รับประทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มะเฟืองภาษาอังกฤษ ออกเสียงว่า Carambola Carambola เด็กๆพูดค่ะ
คาลัมโบลา
Carambola
คา
อารัมโบลา
ลัมโบลา
Carambola อ่า
พูดดัง
Carambola
คาลัมโบลา
อ่า แปลว่ามะเฟืองนะคะ Carambola โอเค แปลว่ามะเฟืองนะคะ เด็กๆฝึกออกเสียงให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะ ถ้าไม่เปิดไมค์นะ หรือใครอยากให้คุณครูฟังด้วย เปิดไมค์บอกคุณครูได้เลยนะคะ ชนิดต่อไป เมื่อกี้ชนิดแรกมะเฟือง Carambola ไปแล้วนะคะ ชนิดที่สอง อะไรเอ่
สี่
ๆอันนี้อะไรลูก
ย
มังคุด
โอ้ น่ากินมากเลยนะคะ เด็กๆ มังคุดเป็น ถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่อร่อยนะคะ
ที่
อืม
ถือได้ว่าเป็นราชินีของผลไม้ทุกชนิดเลย เพราะมันอร่อยมากนะคะ มังคุดนะคะ ภาษาอังกฤษคือ
มังแมงโกส
mangosteen
ทีน
mangosteen
อ่าพูดตาม
แมงโกสทีน
Mang mangosteen
แมงโกส
คุณครู
ทีน
บี
mangosteen
Mango tree
อ่ะ
แมงโก
พูด
แมงโกสทีน
อ่า mangosteen mangosteen
แมงโกสทีน แมงก็
โอเค
มังคุด
แปลว่ามังคุดนะคะเด็กๆอ่าเป็นผลไม้ของไทยเรานะคะ ต่อไปเลยค่ะ ชนิดที่สองแล้วนะ ต่อไปชนิดที่สาม
ลูกแพร
อ่า ลูกแพรในใบนี้ของเรานะ ลูกแพรครูบีจะเรียงตามใบนี้เราเลยนะ ลูกแพรนี้อร่อยมาก ใครเคยลองทานบ้างยกมือ ใครยังไม่เคยลองไปลองได้นะคะ เด็กๆอร่อยมาก เป็นผลไม้ของต่างประเทศนะคะ ของไทยเราเอาเข้ามาให้เด็กๆได้ได้ทานนะคะ และมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ อร่อยด้วย หอมๆนิดหน่อย หอมๆนะคะ ลูกแพรภาษาอังกฤษก็คือ pear pear
แพ
ออกเสียงตามตัวเลย
แพ
ออกเสียงเป็นแพรเลย
แพ
pear
ดูอย่างนี้แพ
pear อ่า pear ตามตัวเลยนะคะ
แพ
ภาษาไทยก็คือลูกแพรเลย
โอเค
เราเพิ่มคำว่าลูกลงลงไปเป็นลูกแพรนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ pear
เอาเลย
เอาสี
ขอดูนิดนึง pear อ่า เด็กๆออกเสียงแล้วนะ ชนิดที่สามคือ pear
แพ
ต่อไปชนิดต่อไปชนิดที่สี
่ แพ แพ
อ่ะดูหน่อยดูหน่อย
่
เดียวเลย
เด็กๆออกเสียงอยู่หรือเปล่า
ดูหน่อย
โอเค ไปแล้วนะ ชนิดที่สี่คือ
เป็นตัว อ่ะดูรูปที่ที่สี่
อะไรคะ
รถ
อะไรอ่ะ
ฮะ สับปะรด มีคนบอกสับปะรด
ยัน
ทุเรียน
ทุเรียน
แอ
อ่าทำความเข้าใจ
ทุเรียน
ทุเรียน
ใหม่นะคะ ทำความเข้าใจใหม่
ดูเรียนดู
ไม่ใช่สับปะรดนะลูก สับปะรดจะหัวแหลมๆอ่าอันนี้
พูดก่อนทุเรียนทุเรียนครับ
แล้ว
คือ
แล้วสับปะร
ทุเรียน
ด
ภาษาอังกฤษว่าดู
โอ้เป็น ราชาผลไม้เหมือนกัน
ทุเรียน
เรียน
มังคุดเป็นราชินีทุเรียนเป็นราชาผลไม้
ทุเรียนดี
มีหนามแหลมๆ แต่ข้างในอร่อยมาก หอมหวานนะคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก แต่กินเยอะๆไม่ดี เพราะน้ำตาลเยอะ
แล้วเดี๋ยวนี้
น้ำตาลเยอะมาก เพราะมันหวานแล้วก็ร้อนในด้วยนะคะ
อร่อยมาก
ไม่มะนาว
เป็นร้อนในได้
ทาน
ทุเรียนภาษาอังกฤษ ทับศัพท์เลย แต่ฝรั่งเขาจะออกเสียงเป็น
เป็น ดู
durian
ดูเรียน
ทุเรียน
durian
เอาเป็นดอเด็กลูก
เป็นดอเด็ก durian
ดูเรียน
ทุเรียน ทุเรียน
Durian
durian
ทุเรียน
durian
Durian
ทุเรียน
ดูเรียน
ทุเรียน
ใช่
ทุเรียน
ดูเรียน
ทุเรียน
ดอเด็ก
ทุเรียน
<chuckles> เฮ้ย อ๋อ พูดพร้อมกันพี่
ทุเรียน
น้อง
ทุเรียน
พี่พีทกับน้องภูใช่ไหมเนี่ย
ทุเรียน
โอเคทุเรียน
ทุเรียน
ใช่เลยค่ะครูบี
คือ durian นะคะ โอเค อันนี้ชนิดที่เท่าไหร่แล้วชนิดที่เท่าไหร่แล้วอย่าลืมนับด้วยนะสี่แล้วนะ
เดี๋ยวให้ธัญบาล ให้ธัญ
ไม่ขึ้น
ต่อไป
บาล
สี่แล้ว
ให้ธัญบาล
อ่ะน้องทันดูดู
ชนิดที่ห้า
ตู้เย็น
ชนิดที่ห้า ชนิดต่อไป
เก็บ
ลูกอะไร
ให้ธัญบาล
อ่านี่นี่ดูดู
อันนี้คือ
ไม้
คืออะไรใครรู้จัก
สี่
ใครรู้จัก
กีวี กีวี
กีวีอา
กีวี
กีวีเป็นผลไม้ของต่างประเทศเหมือนกัน
กีวีครับ
เป็นผลไม้ของต่างประเทศ
พูดสิ
ทับศัพท์เลยค่ะเด็ก
ของต่างประเทศ
ๆ ก็คือ
กีวี พูด
Kiwi
กีวี
อ่า
Kiwi ออกเสียงตัว เค นะ Kiwi
กีวี กีวี
Kiwi
กีวี
โอเค
ใช่ภาษาไทยก็คือกีวี
กีวีครับ วี
ภาษาไทยก็กีวีก็ไก่
นั่นเอง มี สอง สีด้วยนะเด็ก ๆ มีสีเป็นสีทองสีเหลืองแบบนี้แล้ว
กีวี กีวี
ทองกับสีเขียวนะลูกดูนี่น้องทานดู
ก็สีเขียว มีประโยชน์ มีวิตามินซีนะคะ กินได้ มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
นี่นะครับ
Kiwi
กีวี
อา กีวีนะ ใครเคยกินบ้าง?
ไม่เคย
มือพึ่ง
รับประทานผลไม้จะได้รับวิตามินนะคะแล้วผิวก็จะดี
เคยกินป่ะครับ
สายตาก็จะดีด้วย
เคยกิน
มี
เคย
ไม่เคยกิน
ประโยชน์นะ ถ้าใครไม่กินเลยผิวจะแห้งสายตาจะไม่ดี
เคยกิน มันเปรี้ยว
แล้วเลือดจะออกตามไรฟันด้วยนะ ใครไม่กินผลไม้ท้องก็จะผูก ต้องรับประทานผลไม้ด้วยนะคะ
มัน
ฝึกนะคะลูก วันละคำหนึ่งก็ยังดีนะ
สีเขียวมันตุ
ครูบีได้ยินมาว่าเด็ก ๆ ห้องครูบีหลายคนไม่ยอมกินผักผลไม้
สีนี้ไม่ตุ
ต้องทานด้วยนะคะเด็ก
น้องทานไม่ยอม
มี
ๆชนิดต่อไป
กินผัก
อันนี้ชนิดที่เท่าไรแล้ว ใครจำได้?
ชนิดที่
บอกคุณครูสิ
นับสิ
ชนิดที่ ห้า นะ ต่อไปชนิดที่ห้า
หาที่หก
แล้วต่อไปชนิดที่ หก
ที่หกเปรี้ยว
ชนิดที่หก
โอ้กีวีมันมีสองสีเหรอ
หก ชนิดที่หกแล้ว
มีเออมีสีเหลือง
ใครรู้จักไหม
นี่
อ้าว
คะ?
เชอ
เชอรี่ครับ
โอ้โฮน่ากิน
เชอ
รี่เชอรี่
มากเลย
เชอรี่
เชอรี่
อาเชอร์รี่นะคะเชอร์รี่เป็นผลไม้
แดง อ๋อ ไปแอปเปิลมา
เป็นผลไม้ต่างประเทศเหมือนกัน
แอปเปิ้ล
เราก็จะเรียกทับศัพท์ไปเลยนะคะว่า
เชอรี่ที่ปั๊ม
Cherry
โรย
Cherry
ให้ธัญบาล
ยา
อ
เชอรี่เดี๋ย
รี
า
ว
ออกเสียงว่า Cherry
เชอรี่
เอาเสียงใหม่เลยเชอรี่
อา Cherry ออกเสียงทับศัพท์ไปเลยนะคะ
เชอรี่ วาย เชอรี่
Cherry
เชอรี่
อี
พูดดัง
เชอรี่
ๆพูดดัง
เชอรี่
Cherry
เชอรี่
เป็นผลไม้ที่อร่อย มีรสชาติหวาน ๆ อมเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ อร่อยนะคะเด็ก ๆ ไหนใครเคยทาน ใครชอบเชอร์รี่บ้าง?
หนูไม่กินหนูไม่กินหนูไม่อยาก
ลองชิม ลองชิม อร่อย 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 อา แต่อันนี้ชนิดที่ หก แล้วนะ เชอร์รี่ชนิดที่ หก ต่อไปชนิดที่ เจ็ด ชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ ชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ คืออะไรนะ
ทิม
อ่ะบอกคุณครู
ทับทิมทับทิม
อา
ครับด้วย
ที่เจ็ดครับ
ทับทิมสีแดงนะคะ อันนี้ทับทิมแดง
เร็ว
มีประโยชน์มากเลยนะคะเด็ก ๆ มีประโยชน์ มีวิตามินเยอะมาก
ครับ เออพูดครับ
ใครเคยกินบ้าง?
ไอ้เชฟเคยกินไหมบอกคุณครูสิ อ่ะทำไม
เรากินแบบทั้งเป็นเม็ดเลยนะ กินแบบเป็นเม็ดเข้าปากก็อร่อย หรือใครจะกินแบบเป็นที่เขาบีบเอาน้ำออกมาก็อร่อย
แต่
มีประโยชน์มากเลยนะคะ
ก็อร่อยนะ
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ที่อยู่ใน
บ้านเรา
ควรทานนะคะเด็ก ๆ คะ เอ่อ ภาษาอังกฤษทับทิมออกเสียงว่า
ก่อนมาก่อนค่ะ
Pomegranate Pomegranate
เร็ว
เด็กๆออกเสียงเลยนะคะ pomegranate
ครับ
palm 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 pomegranate
Palm Pomegranate
Pomegranate
ย่อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
yeah pomegranate แปลว่าทับทิมนะคะ
ทับทิมชื่อยาว
อ่า
Pomegranate อีกทีดิ again
อ่า อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้คุณย่า
Pomegranate
อ่า เยี่ยมมากเลย อ่ะ เดี๋ยวครูจะทบทวนอีกรอบ เวลายังเหลืออีกหกนาที อ่ะทับทบทวนอีกรอบหนึ่ง
อ่านดู
อันนี้คือ
นี่อะไรครับ
มะเฟืองมันเฟือง
มะเฟือง
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ภาษาอังกฤษว่า
หรือถ้าจะเรียกง่ายๆนะคะ เด็กๆก็จะเรียกว่า star fruit star fruit นะคะก็คือเป็นดาวเป็นรูปดาวนะคะ
เหมือน star ไหมล่ะ
แต่คือคำทางการคำที่ถูกต้องก็คือ carambola
Carambola
คารา
ดูสิ
คาลัมบูลา
อ่า
carambola
Carambola นะครับ คือมะเฟืองนะครับ
โอเคค่ะ
ทำมาดูทำมาดู
เด็กๆพูดดัง ๆ เลย
มังคุดครับ
อ่า mangosteen mangosteen
มังคุด
อ่ามังคุดภาษาอังกฤษ
ฉันไม่เคยกิน
ดูดู
อ่ารู้แล้ว
Mangosteen
ภาษาว่า mangosteen ดังๆ mangosteen
มังคุด
ฮะ
ทำไมหัวดังป๊อก
mangosteen
mangosteen
mangosteen ต่อไป
อันนี้เลยครับ
ลูกแพร
ลูกอะไรครับ
pear
ลูก
pear
แพรตรงศัพท์เลยแพร
pear
แพร
แพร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 
pear แล้วนะ
อะไรครับ
นี่ durian
สับปะรด
durian
durian
ทุเรียน
durian หรือทุเรียนไปเลยก็ได้นะคะ
ภาษาอังกฤษ durian ออกเสียง
Durian
durian
durian ว่าว่าว่า
durian
durian
ทุเรียน
durian
durian
อ่า
ยังไม่หมดนะ
durian
ยังไม่หมดแน่
ยังไม่หมดค่ะ
เกวี
กีวี
เกวี
กีวี
เกวี
อ่าอะไรครับเนี่ย
สองสี
ทานดู
ลองเลือกทานได้เลยกีวี
เขียว
กีวี
กีวีภาษาไทย ภาษาอังกฤษกีวี
คิวี
อ่าดูที่ดูที่รูปที่ลูก
เกวี
เดี๋ยวยายจะดู
เก วีเกวี
อ่า
นี่ดูไหมมีสองสีนะครับ
โอเค
สีเหลืองสีเขียว
เยี่ยมมากเลยค่ะโอ้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันแบบว่า
สีเหลือง
ดีมากเลยนะคะ โอเค
อ่ะ
ต่อไปค่ะ อันนี้ก็ทับกลับเลยค่ะเด็ก
เหลือง
ครับผม
ๆ cherry
ชอบไหม
เขียว
เชอร์รี่ค่ะ
cherry
เชอร์รี่
เชอรี่
เชอร์รี่
เชอรี่
cherry
เชอร์รี่
เชอ
เชอรี่
เชอรี่เชอ
cherry
ออกเสียง
โอเคเชอรี่นะคะเด็กๆเชอรี่ภาษาไทยภาษาอังกฤษคือเชอรี่ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะลูก ต่อไปอันสุดท้ายทับทิมค่ะ
ได้
pomegranate
ทับทิม
pomegranate
ทับทิมภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
pomegranate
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 พอมแกน
pomegranate
พอมแกน
เสียงให้ดี pomegranate pom อ่าฮะลองดังๆ
พอมแกนเนี่ยเขาเรียน
pomegranate อ่าฮะ
อันนี้ครับที่มีรสหวาน
อ่ารสหวานออกเสียงด้วยนะลูก pomegranate
pomegranate
ดังๆนี้
pomegranate
โอเคยอดเยี่ยมมากเลย เก่งมากๆ เก่งทั้งเด็กๆ และเก่งทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยเด็กๆออกเสียงได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับครับเดี๋ยวก่อนครับ
เก่งมากๆเลย เหลือเวลาอีกสามนาที คุณครูอยากจะให้เด็กๆ สัก
นี่ค่ะ
สองสามคนเล่าเรื่องเกี่ยวกับวันหยุดของเด็กๆ มีใครได้ไปเที่ยวที่ไหนอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้าง มีไหมคะ เหลือเวลาอีกสองนาทีแล้วนะ มีใครอยากจะเล่าไหมอ่าเมื่อก่อนหน้านี้อ่ามิปูนะคะ น้องมินาได้เล่าเกี่ยวกับกิจกรรมที่ได้ไปทำที่ไหนนะคะ ขอชื่อสถานที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณครูลืมแล้ว ชื่ออะไรนะสักอย่างหนึ่งที่อยู่ที่ปทุมใช่ไหมคะอ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมิปูบอกว่าครูปอนจำได้ไหมเอ่ยที่มิปูบอก น้องมินาบอกครูหน่อยเร็วชื่อที่อะไรที่ไหนนะลูก
ที่อาร์ตอาร์ตทาวค่ะ
อ๋อ Pumpkin Art Town ค่ะ
อ๋อ Pumpkin Art Town นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมินาจะลงข้อมูลไว้ให้เผื่อเพื่อนๆ คนไหนอยากจะไปทำกิจกรรมกับมิตามที่มินาเคยไปนะคะมินาว่าสนุกมากมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้เด็ก ๆ ได้ทำนะคะ
มินาไม่ได้ไปทำมิลินไปทำ
มิลินไปทำมินาไปด้วยไหมคะ
มินาไปหรือเปล่า
ไม่ทำค่ะ ไม่ทำไป
มินาไม่ทำไปเล่นอย่าง
คุณครูครับ
อ๋อค่ะครับ ครับลูก
วันนี้เรียนอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรคะครูปอนขา
พรุ่งนี้มีกิจกรรมเสริมประสบการณ์แล้วก็ประดิษฐ์ค่ะ ประดิษฐ์กระปุกออมสินกันพรุ่งนี้นะคะ
ทำประดิษฐ์
ไม่เอาครับ
พรุ่งนี้เด็กๆต้องเตรียมอะไรบ้างคะ เดี๋ยวแจ้งในนี้เลยก็ได้ค่ะ
หนูอยากให้
กิจกรรม
กระดาษลังมีไหมคะ เดี๋ยวรอก่อนนะลูก เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งก่อนในนี้เลยเวลาพอเหลืออยู่นะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอครูปอนเปิดรายละเอียดแป๊บหนึ่ง
โอเคอ่ามีน้องพาวบอกว่าวันนี้น้องพาวจะไหว้คุณพ่อใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้คุณครูปอนบอกก่อนแล้วค่อยบอกคุณครูนะ
อ่า ในกิจอ่าพรุ่งนี้นะคะ ก็เด็กๆประดิษฐ์กระปุกออมสินนะคะ ก็จะมีถ้วยกระดาษที่คุณครูแจกให้ในชุดกิจกรรมนะคะ
นะคะคุณครู
กระดาษลัง ครับ อ่ากระดาษลังตัดเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วก็กระดาษสีอ่ากระดาษสีแข็งหนึ่งแผ่น แล้วก็กระดาษอ่อนห้าแผ่นที่อยู่ในชุดกิจกรรม แล้วก็มีกาวนะคะ อ่า อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เลย
อ๋อ คุณครูเตรียมไปในชุด อันนี้ชุดกิจกรรมนะ
ใช่ใช่ค่ะ มีแค่กระดาษลังที่ต้องเตรียมเพิ่มค่ะ
อา เตรียม เด็ก ๆ เตรียมกระดาษลังเพิ่ม เพราะในกิจกรรมคุณครูมี
แล้วแล้วก็กาวเนาะสองอย่าง
อ้าวเชฟตัดตังตัดมีเหรอ
อา มีอะไรบ้างนะคะ กระดาษลังกับ
มีกระดาษลังแล้วก็กาวค่ะที่ต้องเตรียมเพิ่มที่เหลือคุณครูเตรียมไปให้ในชุดกิจกรรมเรียบร้อยแล้วค่ะ
อามีกระดาษแข็งด้วยนะ
กิจกรรมอะไร
มีกระดาษแข็ง
แชฟ
หนึ่ง กระดาษสีแข็ง หนึ่งแผ่น
อ่าหนึ่งแผ่น
แล้วก็ที่เหลือเป็นกระดาษอ่อนนะ
กิจกรรมอันไหนอ่ะ
กระดาษอ่อนห้าแผ่น
ในชุดกิจกรรมนะคะ โอเค
คุณครูกิจกรรม
เด็ก ๆต้องเตรียม
อะไรอ่ะ กิจกรรมอันไหนอ่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะคุณยาย พอดีแชปเปอร์ถามว่า อ่า พรุ่งนี้เตรียมอะไรบ้าง คุณครูก็เลยใช้โอกาสพอมีเวลาเหลือ ก็เลยแจ้งอุปกรณ์ไปเลยค่ะ จะได้เตรียมทัน
พอดี
พรุ่งนี้เด็ก ๆ ให้เตรียมกระดาษลังนะคะ ขนาดใหญ่ไหมเอ่ย? ครูปอนขา ใหญ่ไหม หรือว่า
ค่ะ กระดาษลังขนาดเท่ากับปากแก้วค่ะครูบีตัดเป็นวงกลมเท่าขนาดกับอ่าถ้วยกระดาษเลยค่ะ
ขนาดไหนก็ได้ใช่ไหม? อ๋อ คือกระดาษอันนี้ใช่ไหมคะ ไม่เกินนี้ใช่ไหม?
ไม่ไม่ค่ะครูบีอ่ากระดาษลังต่างหากนะคะ
อ๋อ ถ้วยที่คุณครูให้ไปถูกไหม?
ใช่ใช่ใช่ถ้วยที่คุณครูให้ไปแล้วก็ตัดกระดาษลัง
อาถ้วย ถ้วยคุณครูอยู่ข้างล่าง อา เด็ก ๆ เห็นถ้วยเล็ก ๆ ไหม ถ้วยขาว
ว่าอันนี้คะ
ๆ เล็ก ๆที่อยู่ในถุง ใช่ ๆ อา ๆคุณย่าโชว์ไว้นะ
อ่าอ่า
คุณย่าน้องแชปเปอร์โชว์ไว้ นี่ค่ะ กระดาษแข็งอันนี้นะ อา แบบนี้ อ๋อ อันนี้ถ้วย
แล้ว
แล้วก็คือให้กระดาษ กล่องลังเท่ากับ ขนาดฝา อ่าวงกลมของฝา
ฝาใช่
ของถ้วยนี้นะคะ อ่ากระดาษลังที่หาไม่ต้องหาหยะ
ใช่เลยค่ะ
เยอะมากนะคะ เอา เอาถ้วยนี้ไปทาบลองดูนะคะ อา โอเค เตรียมเกาะกระดาษลัง แล้วก็กาวที่ต้องเตรียมเพิ่ม ที่เหลือคุณครูเตรียมไปให้แล้วนะคะ แล้วก็มีถ้วยด้วยนะ โอเคค่ะ เด็ก ๆ ขา วันนี้เด็ก ๆ ยอดเยี่ยมมากเลย ปรบมือให้ตัวเอง อย่าลืมคำศัพท์นะ อย่าลืมคำศัพท์ที่คุณครูให้ไปนะคะ ท่องด้วย แล้วก็อย่าลืมประหยัดอดออม ประหยัดอดออม วันนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า หลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไง รู้ตัวเองว่าเรามีเงินเท่านี้ ซื้อของเท่านี้นะคะ เรามีของเล่นเยอะแล้ว ซื้อของเท่านี้พอ สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่ควรซื้อ สิ่งไหนที่จำเป็นที่จะต้องซื้อ ถึงจะซื้อนะคะ แล้วเงินเหลือจากนั้นไม่ใช่เอาไปซื้อของขนมกินเล่นหมดเลย เหลือไว้ออมบ้าง เมื่อเวลาที่เด็กโตขึ้น อ่า อยากซื้อของขวัญให้คุณพ่อ อยากซื้อของขวัญให้คุณแม่ อยากซื้อของขวัญให้คุณตา ให้คุณยาย คุณปู่ คุณย่า เด็กๆก็จะได้มีเงินก้อนนี้ไปซื้อของขวัญไว้เซอร์ไพรส์ท่านมีความสุขนะคะ หรือไม่ถ้าอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งไว้ซื้อของขวัญให้ตัวเอง ก็สามารถซื้อได้ เอาเงินที่เราจะซื้อขนมกินเล่นไปหยอดใส่กระปุกไว้ให้เป็นของขวัญตัวเองในอนาคต หรือของขวัญคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ชื่นใจ เงินของเราก็จะมีคุณค่ามากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ อย่าลืมประหยัดด้วยนะ โอเคค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ วันนี้หมด
วันนี้หมดเวลา
เวลา บายบายนะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือบายบาย
อะไรนะ
มา คุณเรียนในรถด้วย ยอดเยี่ยมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ ครับคุณครูบีสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณปีครับ
บ๊าย
หนูจะให้คุณครู
บ๊ายบายนะ